การเผยแผนการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ สิบหก รุ่นของ Mitsubishi ตามแผนธุรกิจระยะกลางประจำปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้สร้างความสงสัยให้กับตลาดอยู่พอสมควร โดยเฉพาะในเรื่องของโอกาสการทำตลาดรถกระบะขนาดกลางรุ่นไฮบริด เพราะล่าสุดสิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมา ดูเหมือนว่า Mitsubishi นำเสนอให้เห็นเพียงรถกระบะไทรทันเจเนอเรชั่นใหม่ที่ยังใช้ขุมพลังดั้งเดิม ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในที่จะเปิดตัวในเมืองไทยเป็นตลาดแรกของโลก ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ รถกระบะไฟฟ้าแบตเตอรี่ที่มีการเปิดเผยว่าจะมีการเปิดตัวภายในอีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งดูเหมือนว่าดีไซน์ตัวถังและขนาดน่าจะแตกต่างไปจากไทรทันรุ่นมาตรฐานเล็กน้อย แต่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือไทรทันรุ่นไฮบริดที่ตลาดเคยคาดหวังกับเวอร์ชัน PHEV ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทผ่านรถยนต์รุ่นอื่นๆมาก่อน และถือว่าอาจจะเป็นจุดขายสำคัญของ Mitsubishi ก็ว่าได้ หากมีการผลิต Triton PHEV ขึ้นมาจำหน่ายจริง ในฝั่งของคู่แข่งสำคัญอย่าง Toyota ก็มีแผนเปิดตัว Hilux Revo รุ่นไฮบริดในเร็วๆนี้ เรียกว่ารีบเข็นออกมาขายก่อน ที่ตลาดอาจจะเปลี่ยนไปสู่ยุคของรถกระบะไฟฟ้าอย่างเต็มตัว อย่างน้อยก็เป็นการสร้างเม็ดเงินจากเทคโนโลยีที่ตัวเองมีความได้เปรียบ แต่จะเหมาะกับการใช้งานในแบบรถกระบะหรือไม่ ต้องมาลุ้นกันต่อ ซึ่งล่าสุดคู่แฝดอย่าง Toyota Tacoma ที่ทำตลาดในสหรัฐอเมริกา ก็เพิ่งปล่อยทีเซอร์มาเพิ่มเติมในวันนี้ ซึ่งรถรุ่นนี้อาจจะทำให้เราพอจะมองเห็นทิศทางการออกแบบ รวมถึงขุมพลังใหม่ๆ ที่อาจจะถูกนำมาใช้กับ All New Hilux ในอนาคตก็เป็นไปได้ ส่วนรถกระบะรุ่นสำคัญอีกรุ่นหนึ่ง ที่ค่อนข้างมีความชัดเจนในเรื่องขุมพลังไฮบริด ก็คือ Ford Ranger โฉมใหม่ ที่มีข่าวมาได้ระยะหนึ่งแล้วว่า อาจจะมีการส่งรุ่นไฮบริด เช่น PHEV เข้ามาชิมลางในตลาดใหม่แห่งนี้ ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ในขณะที่ขุมพลังไฟฟ้าแบตเตอรี่ ดูเหมือนว่า Ford จะมีความพร้อมกว่าเพื่อน จากประสบการณ์ที่ได้ผลิตออกมาจำหน่ายจริงไปแล้ว ผ่านรถกระบะขนาดใหญ่ อย่างรุ่น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning การนิ่งเงียบไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรถกระบะรุ่นที่ได้รับการคาดหวังมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งก็คือ Triton Hybrid ในแผนธุรกิจล่าสุด จึงดูจะผิดปกติไปสักนิด แต่ข้อสงสัยดังกล่าวอาจจะได้รับความกระจ่าง เมื่อโคอิชิ นามิกิ ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ของ Mitsubishi ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในประเทศออสเตรเลีย เกี่ยวกับรถกระบะที่จะมีการเปิดตัวในอนาคต ว่าในส่วนของรถกระบะไฟฟ้า จะเป็นรุ่นที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจากไทรทันหรือไม่ นามิกิตอบอย่างชัดเจนว่ามันจะยังเป็นไทรทัน หรือมันก็คืออีกหนึ่งเวอร์ชั่นของไทรทันนั่นเอง โดยได้เสริมอีกว่า Mitsubishi ไม่ได้มีเงินทุนมากมาย ถึงขนาดที่จะพัฒนารถกระบะไฟฟ้าขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นต่างหาก ฉะนั้นรถกระบะรุ่นนี้จะยังคงใช้แพลตฟอร์มของ Triton Generation ใหม่ ที่จะเริ่มมีการทำตลาดในปีนี้ แต่นามิกิก็ยังทำให้คนฟังรู้สึกสับสน เมื่อเขาบอกว่า ตอนนี้เรายังไม่แน่ใจว่าจะใช้ชื่อรุ่นว่า Triton กับรถกระบะไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวหรือไม่ เขายังเพิ่มเติมอีกว่า ตอนนี้ได้กำหนดแผนในการทำตลาดรถกระบะไฟฟ้าสำหรับอนาคตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ตัดทางเลือกที่เป็นรุ่น Plug-in Hybrid หรือ PHEV ออกไป ซึ่งบริษัทมองว่ามันยังมีความเป็นไปได้ แต่ Mitsubishi กลับมองว่า รถไฟฟ้าแบตเตอรี่น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับตลาดนี้มากกว่า เพราะในปัจจุบันลูกค้าใน segment นี้มีอยู่จริง อย่างกรณีของออสเตรเลีย มีลูกค้าองค์กรอยู่พอสมควร ที่กำลังสนใจทางเลือกที่เป็นรถกระบะไฟฟ้าอยู่ นั่นหมายความว่าตลาดรถกระบะไฟฟ้านี้มีอยู่จริง แต่สำหรับตลาดรถกระบะไฮบริดนั้น จนถึงตอนนี้ บริษัทยังไม่คิดว่าตลาดมีขนาดใหญ่พอ แต่บริษัทก็ไม่ได้ตัดโอกาสนี้ทิ้งไป และก็ยังเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีชนิดนี้ต่อไป แม้ว่าจะสามารถตอบได้ในตอนนี้ว่า อีก ห้า ปีข้างหน้า Mitsubishi ยังมองไม่เห็นโอกาสที่จะเปิดตัว Triton PHEV ในตลาด การมองต่างมุมระหว่าง Mitsubishi และ Toyota ในเรื่องของรถกระบะไฮบริดเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะทางฝั่งของ Toyota ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับ Revo Hybrid อยู่มากพอสมควร จึงเป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่ Toyota ได้ทำการเปิดตัว Revo Hybrid ไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นเราจะมาดูท่าทีของ Mitsubishi อีกครั้งหนึ่งพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ